สี่ภาคทั่วไทยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ True Vision ร่วมกับ พี เอส ไอ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเราคุณพิงกี้สาริกาชัยเดชคุณน้ำฝนพัชรินจันทร์กระบวนพลคุณเอิร์ธบารมี ชำนาญกิจ AF เก้า นะคะและคุณซันนี่เสกรักชัยสอนสงัด
วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนภาคเหนือก็ตีกลองสะบัดชัยนะครับทำในสิ่งที่พวกเราภาคเหนือภาคภูมิใจ
เคยตีมาก่อนไหมซันนี่
ไม่ครับเพิ่งจะมาฝึกก่อนขึ้นเวทีแล้วแหละครับแต่ก็ด้วยความที่เราเป็น เอ เอฟ ไง เอ เอฟ ทำได้ทุกอย่างอ่าเขาก็เลยให้เรามา
เออ
<laughs> แล้วก็ทำแล้วก็อย่างที่เห็นแหละครับขอบคุณนั่นแหละครับ
เออแล้วคะ
ของก็เป็นโชว์ภาคอีสานนะครับผม มีผีตาโขนใส่หน้าใส่เป็นหน้ากากโขนเดินออกมาแล้วก็ร้องเพลง
อันนี้อันนี้คุณก็ยังไม่ถอดหน้ากากเหรอครับเนี่ย
ชนนิดนึง เอ้า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อโอเค
อันนี้หน้าผมเองครับ คุณอยากหน้าคุณไม่ใช่หน้าผมครับเนี่ย เอาก็มีร้องเพลงครับเพลงตังเกอ่า
ค่ะ
แล้วก็มีเต้นมีอะไรแบบนี้นิดนึงครับผม
สำหรับภาคอีสานวัฒนธรรมภาคอีสานผีตาโขนเราเคยดูหรือเคยอะไรยังไงบ้าง
เคยเห็นในทีวีบ้างครับแต่ว่าก็ไม่เคยไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆวันนี้เราไม่ได้ใส่หน้ากากมันรู้สึกว่าเออเหมือนสวมวิญญาณผีตาโขนจริงๆอ่าอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะแล้วสำหรับทาง True กับ พี เอส ไอ ร่วมมือกันค่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่าสำหรับ True กับ พี เอส ไอ มารวมตัวกันนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นการผสมผสานช่องต่างๆที่มันสุดยอดมากๆเพราะว่า True เนี่ยก็มีช่องที่เป็นประโยชน์ เป็นการบันเทิงอย่าง เอ เอฟ เนี่ยแล้วก็อย่าง พี เอส ไอ ก็คงจะมีช่องที่เป็นประโยชน์เช่นช่องสารคดีช่องอะไรต่างๆที่มันเป็นประโยชน์นะครับก็คิดว่าสองประโยชน์นี้มารวมกันนะคิดว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆจริงๆครับผม
ครับก็สำหรับผมก็รู้สึก แย่อย่างยิ่งเลย
ฮะ
เออไม่ใช่ <laughs> บ้าแล้วจะแย่ได้ยังไง
ไม่ใช่แล้วล่ะครับ บ้าแล้ว
เมื่อสองค่ายใหญ่มารวมกันขนาดนี้นะฮะเกิดช่องการสื่อสารมากมายซึ่งจริงๆก็มากอยู่แล้วแล้วก็มากขึ้นอีกก็ทำให้ต่อไปเนี่ย
ครับผม
True Vision หรือว่าพวกเราเองที่เป็นชาว True เนี่ยก็จะสามารถออกสู่ตลาดได้มากขึ้นออกสู่ประชาชนได้มากขึ้นประชาชนจะเห็นเรามากขึ้นแล้วก็
อืม ไม่มีใครเห็นคุณหรอกครับ
เอาเหรอครับคุณก็เหมือนกันนะคุณเอิร์ธอย่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะได้เห็นพวกเรา เอ็ม วี ของพวกเราเพลงของพวกเราแล้วก็รายการที่พวกเราทำนะครับออก on air ทั้ง True แล้วก็ บี เอส ไอ
และช่องต่างๆของ
ออกไปที่ฐาน
True ก็
ใช่ ให้ฐานผู้ชมเนี่ยมากขึ้นด้วย
มากมายครับผม อืมแน่นอนครับ
ซึ่งเป็นเรื่องดีแน่นอนไม่มีทางที่จะเป็นเรื่องร้ายไปได้ครับผม
อ่าฮะ
เป็นยังไงครับออกงานคู่กับแบบศิลปินรุ่นพี่วันเนี้ยรู้สึกตื่นเต้นไหม
ครับก็สำหรับผม
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นครับเพราะว่ากับรุ่นพี่อะเนาะออกงานแบบมันงี้มันก็จะรู้สึกเกรงนิดนึงว่าเฮ้ยเขามีดีกรีความดังหรือว่าความที่เป็นตัวเองมาพอสมควรแต่พอออกไกลนี่ผมก็รู้สึกว่าแย่ๆเลยนะจริงๆไม่อยากออกเริ่มกันแล้วเนาะ
ใช่ผมเบื่อหน้าคุณเหมือนกันเนี่ยไปไปไป
เออไปไปเฮ้ยไปไป <laughs> คุณเล่นนะฮะ
เราเริ่มชินหรือยังคะแบบออกจากบ้านมาเริ่มมีแฟนคงแฟนคลับมาเริ่มมีงานติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเริ่มเริ่มเริ่มปรับตัวได้ครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราออกมาก็อยู่ในบ้านนั้นอยู่ในบ้านมานานออกมาก็ตกใจเฮ้ยเรามีแฟนคลับด้วยเยอะแยะไปหมดเลยมีคนมาเชียร์เราคนมาให้กำลังใจเราเราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกับว่าเรายังวางตัวไม่ได้ครับแต่พอ พอผ่านไปนานๆมันก็เหมือนกับว่าเราเรารู้เรารู้ว่าเราเราควรต้องทำทำยังไงต้องต้องพูดยังไงต้องคิดยังไงอะไรเงี้ยครับผม
คุยไหมคะภาพลงอดีตภาพหลุดอะไรอย่างงี้ ไม่มีอยู่แล้ว
โอ้ย
มันไม่มีอยู่แล้วนะเออเรา <coughs> คือมันเป็นเรื่องของอดีตมันก็เป็นอดีตนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราผ่านไปแล้วแล้วคิดว่าถ้ามันจะไม่ดียังไงเราก็แล้วก็มีให้มีคำตอบให้กับทุกคนแน่นอนว่ามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นครับผม
อะไรที่ถ่ายไว้เลยไม่มีใช่ไหม
ไปคลิปนั้นอ่ะ
ไม่คลิปอะไรวะ
อ่าไม่ใช่
คลิปนายไม่ใช่เหรอ
ถามถึงแบบเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้เนทเนี่ยไม่สบาย เราแบบเพราะว่าคน
อืม
ติดตามไหม
ที่อยู่ในในบ้านเขาช่วย
อ่า
ดูแลอย่างดีมาก
กันสวดมนต์ดูแลแล้วนอกบ้านทำอะไรให้คนนี้เราบ้าง
ครับผม
คุณเอิร์ธรู้สึกไม่ทำอะไรให้เลยเนาะเราไม่ใช่เออผมก็ทำฮะก็อย่างเช่นทวิตเตอร์บอกแฟนๆของตัวเองแล้วก็ให้แฟนๆของคนอื่นรับรู้ด้วยเพราะหวังว่าหวังว่าตอนวันคอนเสิร์ตจริงคนที่ได้รับทวิตเตอร์เหล่านี้
อืม
ก็จะไปให้กำลังใจเนสมากขึ้นเสียงกรี๊ดหรืออะไรก็จะดังขึ้นเพราะว่าถ้ามันดังขึ้นขนาดนี้เนสต้องมีกำลังใจแน่นอนในการที่จะโชว์ออกมา perform มาได้สุดยอดครับคุณละครับ
สำหรับเอิร์ธนะครับเอิร์ธก็โพสต์ลง Twitter เหมือนกันลงพวกโซเชียลอะไรเนี่ยเพราะว่าทุกคนเวลาอย่างเช่น Twitter เนี้ยสมมติว่าถ้าเกิดมีคนมาเห็นก็จะ retweet ไปใช่ไหมครับมันก็จะกระจายกระจายข่าวไปแล้วก็ความเป็นห่วงเราของเราก็จะ ก็จะก็จะแบบ ก็จะ
แผ่กระจาย
แพร่กระจายออกไป
อ่า
ทุกคนก็จะรู้ว่าเออว่าเนสเป็นอะไรด้วยเพราะว่ามีหลายคนที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเนสเป็นอะไร แล้วพอทุกคนรู้เนี่ยก็จะส่งแรงใจส่งกำลังใจต่างๆแล้วก็คิดว่ากำลังใจเนี่ยสำคัญมากๆแล้วก็คิดว่าวันเสาร์เนี่ยพอทุกคนไปดูเนสเนี่ยคิดว่าเนสต้องได้รับกำลังใจนั้นเต็มๆครับผม
ไม่มี อ่ะสำหรับวีสุดท้ายเรามีอะไรจะฝากหรือว่าให้กำลังใจเนิร์ดยังไงเอ้ยเนทยังไงบ้างเพราะว่าเนทบอกว่าถ้าเกิดต้องขึ้นรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะก็จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ก็จะยอม
อืมโอ้
รอ
ก็ น้องเขาใจสู้อยู่แล้วนะครับจากที่ผมได้สัมผัสแกในบ้านก็รู้สึกว่าแกเป็นคนที่ แกเป็นคนไม่ถอยอยู่แล้วแหละและยิ่งก้าวมาถึงวิสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นผมก็ไม่ถอยเหมือนกันนั่งรถเข็นร้องเหรอผมว่าจริงๆแล้วมันก็คือการแสดงอย่างหนึ่งถ้าเราคิดให้มันให้มันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นไลฟ์บนเวทีผมว่าอันนี้มันก็มีมุมมองแปลกๆผมว่าแกคงไม่นั่งรถเข็นเฉยๆแล้วก็ร้องเพลงหรอกครับมันต้องมีอะไรสักอย่างถ้าแกต้องนั่งรถเข็นจริงๆก็ต้องมีท่าหรือว่าการ move แบบแบบรถเข็นน่ะซึ่งมันก็น่าสนใจไปอีกแบบนะครับก็ยังไงก็ต้องไปดูถ้าเป็นผมผมไปแน่นอนครับ
ผมคิดว่าโชว์สำคัญที่สุดของโชว์คือใจอะครับ ใจและ ความรู้สึกที่ส่งออกไปมันไม่ไม่สำคัญว่าเราต้องยืนหรือต้องทำท่าไหนเนาะจะนั่งโชว์จะจะทำยังไงก็ถ้าเกิดเราส่งความรู้สึกของเราไปถึงคนดูได้คิดว่าเนททำได้แน่นอนแล้วก็คิดว่าเนททำได้ดีด้วย ก็เป็นกำลังใจให้น้องครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ